คุณกำลังรับฟังรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรม โดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทย นำเสนอทุกวันจันทร์พุธศุกร์ทางช่อง YouTube Thai Writers ดำเนินรายการโดยชัยจักรทวยุทธานนท์ สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่เคารพครับ พบกับรายการ Shine A Light Podcast แสงส่องวรรณกรรมโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ คุณผู้ฟังครับก็ได้ทราบกันแล้วนะครับว่าการประกวดรางวัลใหญ่รางวัลหนึ่งในวงวรรณกรรมของไทย นั่นก็คือรางวัลกนกพงศ์ส่งสมพันธ์ปี 2564 เนี่ยประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ วันนี้ครับเราจะไปพูดคุยกับนักเขียนหญิงคนนี้ ซึ่งต้องเรียกว่าเป็นนักเขียนมือรางวัล มีผลงานมากมายครับ แล้วคราวนี้เนี่ยเรื่องของเธอได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อยู่ในสายกับเราครับ คุณพึงเนตรอติแพทย์หรือคุณสายครับ สวัสดีครับสายครับ
สวัสดีค่ะพี่ต้นค่ะ
ครับขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นไงถามก่อนชีวิตโดยภาพรวมเป็นยังไงบ้าง
ดีค่ะ <chuckles> เป็นคนที่ค่อนข้างมีความสุขทุกวันกับชีวิต
<laughs> นะ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราจะพูดคุยกันนะครับ ว่าเพราะว่าทรายเนี่ยทำอะไรมาหลายอย่างนะครับมีทั้งทำธุรกิจ
ค่ะ
มีทั้ง การยอมทิ้งธุรกิจคุณผู้ฟังฟังไม่ผิดครับ เดี๋ยวทรายคงจะเล่าให้เราฟังว่าการอยู่ๆก็ทิ้งธุรกิจเพื่อที่จะมาเป็นนักเขียนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ คุณผู้ฟังครับ แต่ยังไงเราไปฟังจากทรายเลยดีกว่า เอาล่ะ งั้นผมก็จะขอเริ่มคำถามแรกนะครับว่าพึงเนตรอติแพทย์เนี่ยเข้าสู่วงการเขียนได้ยังไงครับ
โอเคค่ะต้องย้อนกลับไปถึงตอนอายุ15เรียนอยู่ม3ม4ค่ะ
ครับ
ก็ชนะการประกวดบทกวีของยายไหมในยุคนู้นนะคะที่เป็นกลอนวัยหวานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม ครับผม
สำนักพิมพ์ยายไหมก็จัดประกวดแล้วใส่ได้ที่หนึ่ง ตอนนั้นเป็นระดับทั่วประเทศเลย
ครับ
พอได้ตรงนั้นก็เลยเหมือนเป็นจุดเริ่มในการเข้าสู่วงการกลอนวัยรุ่นนะคะก็จะมีผลงานกลอนรวมเล่มออกมาประมาณ
อืม อืม
5-6 เล่มกับยายไหมแล้วก็ต่อด้วยสำนักพิมพ์เลมอนในช่วงนั้นที่เขาจะแบบบูมๆกันอยู่ ตอนนั้นใช้นามปากกาว่ากระดิ่งแล้วก็พอ อันนั้นคือช่วงมัธยม
ครับ
แล้วใส่ก็พอช่วงที่ไปเรียนธรรมศาสตร์ก็เริ่มมีงานที่เป็นเรื่องเล่าความรักอะค่ะ
อืม
ออกมาอ๋อโทษนะคะก่อนหน้านั้นมันจะเป็นเรื่องเล่าแบบจิกกัด
อา
แนวจิกกัดผู้ชาย
ฟังแล้วเจ็บกระดองใจฮะอย่างเช่นเรื่องหนึ่งที่ผมจำได้เลยก็คือผู้ชายจุดๆๆเสียเวลานอนเนี่ยอื้อฮือคิดได้ยังไงอะฮะเออนะ
อ่อน <chuckles> ตอนนั้น ใช่ค่ะ คือเพ้อผู้ชายเสียเวลานอน
ใช่
คือในช่วงนั้นด้วยความที่เราชอบอ่านพวก chick lit พวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพวกงานแปลแบบเปรี้ยวๆของฝรั่ง
ครับ อา
เรารู้สึกว่าเราอยากเขียนงานแต่ว่า ด้วยช่วงนั้นคิดว่าเรายังเด็กมากยังไม่ถนัดที่จะเป็นวรรณกรรมซะทีเดียว
ครับ
ก็เลยถนัดที่จะเป็นเรื่องเล่า
ครับ
พอเรื่องเล่ามันก็จะใช้ภาษาแบบ เปรี้ยวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นเรื่องเล่า
ใช่ ใช่
ทำนองจิกกัดผู้ชาย
อืม
ตอนนั้นอยู่ในนามปากกาว่าแซนดี้
ครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีแรด10ผับที่ออกมาแล้ว ก็จะมีคนตามอ่านอยู่ประมาณหนึ่งในช่วงหนึ่ง
ครับ
ค่ะ หลังจากนั้นก็เริ่มมาเป็นงานที่ใช้นามปากกาแรกของตัวเองว่าพึงเนตรอติแพทย์ ชื่อว่าห่างหมื่นเก้ารักเราเท่าเดิมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบทความความรักเลย คือ
ครับ
แนวแบบ ศิรานีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องเลาโดยธรรมชาติเลย
อืมอืม่
ความรัก คือจะเป็นคนสนใจในเรื่องความสัมพันธ์ แล้วก็อยากเล่าเรื่องที่มันแตะใจคนง่ายๆอะค่ะ โดยใช้ภาษาวรรณกรรม แต่ว่าใช้กับเรื่องเล่าธรรมดานี่แหละ ก็เลยออกมาเป็นเล่มนี้
ครับ
ซึ่งเล่มนี้ก็ตอนนั้นอายุประมาณ 24 อะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณ
ครับ
24 25 ก็เป็นเล่มที่ได้รับการตอบรับที่ดี
ครับ
ตีพิมพ์ 8 ครั้ง
โอ้โฮไม่ธรรมดานะครับเออ
แล้วก็ติดอันดับขายดีคีโน ซีเอ็ด พวกเนี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นก้าวแรกที่ทำให้เราได้คนรู้จักเราในชื่อพึงเนตร
ครับ ครับอืม
หลังจากนั้นก็เริ่มมาสนใจงานวรรณกรรมจริงๆแล้วค่ะขยับมาตามอายุด้วยความที่เรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้วที่เราจะ
ครับ
เขียนวรรณกรรม
อาใช่
คือเราไม่อยากเป็นนักเขียนในสายแบบ คือการเป็นนักเขียนของทรายอะค่ะ คือทรายรู้ตัวตั้งแต่เด็กว่า
ครับ
เราอยากเขียนหนังสือ แต่ว่าเราจะไม่ได้เขียนหนังสือเพื่อเงินอย่างเดียวอะค่ะ
ครับผม
ไม่ได้เขียนด้วยชื่อเสียงอะ แต่ว่าเราเขียนเพื่อ ให้มันมีอะไรบางอย่างกระทบใจคน เป็นการช่วยเหลือคนผ่านตัวหนังสืออะค่ะ ทั้งในเรื่องเล่าที่เป็นความรักเองก็ดี
ครับ
คือแฟนคลับในช่วงหนึ่งของพึงเน่เนี่ย จะ inbox มาทุกวันว่าแบบ โอ๊ย อ่านแล้วทำให้เรารอดตายจากความรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมน่าสนใจนะงานในกลุ่มนี้เนี่ยพอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
หลักๆคือไซเน้นว่าผู้หญิงต้องรักตัวเอง
ครับ
และเล่าเรื่องในมุมของผู้หญิงอะนะคะ ด้วยน้ำเสียงของผู้หญิง
ครับ
แล้วก็เก็บประสบการณ์รอบตัวรวมถึงตัวเองเนี่ยเล่าลงไปในเรื่อง ซึ่ง มันไม่ใช่การเขียนถึงความรักว่า มันไม่ใช่นิยายด้วย แล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องสั้น
ครับ
มันเป็นศิราณีที่สอนจริงๆอะค่ะ แต่ว่าสอนเหมือนเพื่อนพูด
อา
เราใช้ภาษาวรรณกรรม มีการเปรียบเทียบ มีอุปมาอุปไมยทำให้คนรู้สึกว่ามันอาจจะทัชชิ่งเขาง่ายกว่า
ครับ อืม
ที่จะพูดด้วยภาษาเรียบๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ครับ
พอคนอ่านเขาเก็ตกับงาน ก็จะมีงานในนามปากกาพึงเนตรเกี่ยวกับความรักออกมาอีก
ครับ
ประมาณนึงในช่วงนั้นเลยอะค่ะ
ครับผมเออแล้วอะไรที่ทำให้ วันหนึ่งเนี่ยนะคือคุณผู้ฟังครับอย่างที่ผมพูดไปเมื่อครู่เนี่ยวันหนึ่งเนี่ยทรายวางงานเขียนแล้วไปทำธุรกิจแต่วันหนึ่งครับมันก็มีจุดพลิกผันอีกจนได้ที่ทำให้เธอยอมทิ้งธุรกิจนะซึ่งกำลังบูมมากนะกำลังไปได้สวยเลยแหละแต่ว่าตรงนั้นเนี่ยเธอ ยอมทิ้งงานธุรกิจกลับมาเป็นนักเขียนเราอยากฟังจุดพลิกผันตรงนี้ครับทรายครับ
โอเคค่ะก็คือจริงๆช่วงที่ทรายเริ่มทำงานเขียน ในช่วงแรกๆของการเรียนจบใหม่ๆใช่ไหมคะตอนนั้นเราก็สนุกกับการทำงานเขียนแล้วก็ ทำงานประจำแล้วก็มีการทำงานเขียนที่เป็นในเชิง magazine เขียนบทความให้ Elle Magazine
ครับ
และ magazine อื่นๆอยู่บ้างที่เป็นวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทีนี้ มันก็เหมือนชีวิตที่ได้ทดลองใช้กับการทำงานประจำแล้ว ทรายก็มีโอกาสรู้สึกว่าอยากจะลองทำธุรกิจของตัวเอง
ครับ
ก็เลยไปทำธุรกิจ ในช่วงที่ไปทำธุรกิจนั่นเองอะค่ะที่เหมือนกับว่า
อืม
ธุรกิจมันเหมือนลูกอะค่ะพี่ต้นเรา
อา
ต้องดูแลมันมากๆตอนแรกเราคิด่ว่าเราจะทำควบคู่กันไปแต่ว่ากลายเป็นว่า
ใช
พอไปทำธุรกิจจริงๆเราไม่มีเวลาให้งานเขียนเลย
ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
มันลืมไปได้เลยค่ะเพราะว่า
อืม
เราต้อง concentrate กับ งานหน้าร้านนะคะคือทรายจะมีธุรกิจที่เป็นเครื่องเขียนนำเข้า
ถูกถูก ครับ
ของพวกเหมือนดิสนีย์ซาริโออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็น
ครับ
gift shop อยู่หน้าโรงเรียน
ครับ
เด็กผู้หญิงพวกเซนฟรัง
อืม
ซันตาครูซอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อยู่ทั้งหมด3สาขาแล้วก็มีร้านเสื้อผ้าผู้ใหญ่ที่นำเข้าทุกอย่างเองบินไปซื้อเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยู่ด้วยอีก2สาขา
อืม ครับ ครับครับ อือฮึ
ทำให้เราเหมือนกับว่า เราก็ไปสนุกกับบทบาทใหม่ตรงนั้นงานเขียนก็เลยอะไรเป็นอะไรที่ตอนแรกเราคิดว่าเราจะทำควบคู่กันได้ กลายเป็นว่าไม่มีเวลาพอไม่มีเวลามันก็ต้องเลือกค่ะพี่ต้นร้านมันเป็นอะไรที่ลงทุนเยอะมากในแต่ละสาขาค่ะ
อืม ใช่ครับ ถูกครับถูกครับ
ค่ะแล้วพอมันรันได้ดีตัวเงินมันก็แบบแวววาวเราก็แบบ
อืม
ทำงานทั้งที่จริงๆในช่วงนั้นงานเขียนเป็นอะไรที่รายได้ดีมากนะคะพี่ต้น
ครับ
รายได้ดีมากเขียนบทความให้ Elle Magazine ตอนนั้นใส่อายุแค่25 24เงี้ยค่ะ
อือฮึ
20 ปีที่แล้วเกือบ20 ปีที่แล้ว เราเขียนบทความแค่2หน้า ได้ 7,500 เดือนนึงเขียน2บทความได้ 15,000 มากกว่าแบบสมัยที่ทำงาน จบใหม่ๆอะไรเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่า จริงๆเราเสียดายเหมือนกันแล้วก็บวกกับการที่เรามีงานที่เป็นบทความรวมเล่มของเราในช่วงแรกๆมันก็สร้างชื่อเสียงให้เราได้พอสมควรจากห่างหนึ่งก้าวอะไรเงี้ย
ครับ
ไฟก็ทำมาเรื่อยๆด้วยควบคู่กันแต่พอเริ่มลงลึกไปในธุรกิจในปีที่ 2-3 เนี่ยคือ ไม่มีเวลาเขียนและไม่มีอารมณ์ feeling มันไม่ได้ค่ะ
ครับ
เราคิดถึงแต่เรื่องตัวเลขคิดถึงแต่เรื่องแบบเอ๊ะเราจะต้องการตลาดยังไง
ใช่
treat ลูกค้ายังไงทำให้แบบเราก็กลายไปเป็นคนทำธุรกิจเต็มตัว
ครับ อืม
หันมารู้สึกตัวอีกทีก็ เป็นวันที่แบบนั่งนับเงินเป็นปึกแล้วร้องไห้พอรู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำอะไรอยู่นี่ฉันอายุเท่าไหร่
ใช่ ใช่
สิ่งที่ฉันรักฉันแบบทิ้งมันมานานแค่ไหน
อืออือฮึ
มันอาจจะเป็นจุดอิ่มตัวค่ะพี่ต้นพูดง่ายๆคือเหมือนแบบเราทำจนเหนื่อยมาก
อา ใช่ครับ
เราได้เงินแต่ว่า มันก็กลายเป็นรูทีนที่แบบเราต้องทำอยู่อย่างนั้นนะทำอยู่เดิมๆไม่มีไฟละแล้วรู้สึกว่าแบบ
ครับ
มันเป็นจุดที่ทุกคนไม่เข้าใจว่า อยู่วันหนึ่งไซก็ประกาศว่าแบบ ฉันจะขายกิจการใครจะซื้อมาเอาไปเลยมีรายได้การันตีเท่านี้เท่านี้
อืม อือฮึ
อยู่มาซื้อไปสรุปว่าก็ขายได้ทุกสาขามีคนมาซื้อมาเทคไป
อือฮึ ครับ ครับ
คำถามก็คือโง่หรือเปล่าบ้าหรือเปล่าที่แบบทิ้งเงินที่มันเป็นรายได้ที่ยั่งยืนแบบนั้น คือไม่รู้จะอธิบายเขาเข้าใจยังไงก็เลยเปรียบเทียบว่า มันเหมือนกับทรายอยู่กับผู้ชาย
อืมอืม
ที่รวยมากๆคนหนึ่งแต่ว่าไม่มีความสุขใจคิดถึงแต่ผู้ชายอีกคนหนึ่งที่อาจจะแบบ รวยน้อยกว่า
ใช่
หรืออาจจะจนเลยแหละแต่ว่าให้ความสุขกับเราอีกแบบหนึ่ง
อืม
ที่มัน อุ่นๆข้างในมากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คืออธิบายแบบเนี้ยคนบางคนก็ <laughs> เจอแบบอะไรบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ย
<chuckles>
แต่ใจก็เชื่อในตัวเองคือเชื่อในเซนส์ในสัญชาตญาณตัวเองอะค่ะ
ครับ ครับ
และเป็นคนทำอะไรเด็ดเดี่ยวคนไม่ค่อยหันหลังกลับ
อะฮะ
ตัดสินใจแล้วคือเดินหน้าแล้วก็แบบไม่เอาทิ้งหมดขายหมดแล้วก็กลับมานั่งเขียนหนังสือจริงๆอย่างเดียวในปีนั้นนะคะเป็นปีที่
ครับ
กลับมาพร้อมกับเล่มรวมเรื่องสั้นโปรดอยู่ในความดัดจริตเล่มเนี่ยก็เหมือน10ปีที่ห่างไปเกือบ10ปีค่ะจะมีเรื่องสั้นเล่มแรกคือ การมาถึงของแสงสีฟ้าเล่มนั้นเขียนตั้งแต่เด็ก
ครับ
พอกลับมารอบนี้ได้เล่มนี้โปรดอยู่ในความดัดจริต
อืม
จากข้อมูลที่เหมือนมันอยู่ในเรามา10ปีที่อยากจะเขียนแต่เราไม่มีเวลา
อือฮึ อ๋อ ครับ มันก็พรั่งพรูออกมาเลยใช่ไหมครับ
ก็ไป ใช่ใช่ค่ะ
<chuckles>
มันต้องเขียนนะมันเหมือนแบบมันถึงเวลาที่เราต้องเขียนเนี่ยค่ะพี่ต้น
อืมอืม
เล่มนี้ก็ได้รองอันดับ1 Seven Book Award ซึ่งปีนั้นไม่ได้มีรางวัลชนะเลิศก็จะมีรองอันดับ1
ครับ
3คนมีคุณปองวุฒิแล้วก็มีคุณทานอีกคนค่ะก็รู้สึกว่า
ครับผม ครับ
นี่ไง สัญชาตญาณมาถูกทาง คือสิ่งที่เลือกทำไม่ผิดไม่เสียใจเลย
ใช่ ครับ
แล้วก็เป็นปีที่แบบมีเรื่องสั้นเข้ารอบสุดท้ายใน In Award ใช่ค่ะ Impression นี้ปีเดียวกับคุณนฤพลหอนาฬิกาที่หาช่างซ่อมไม่ได้
อือฮึ ครับผม ใช่ๆ
ก็รู้สึกว่ากำลังสนุกเลยแบบ นี่คือแบบดีไปหมดทำอะไรก็แบบรู้สึกว่ามีไฟ
อา
แต่แล้ว ทำไปสักพักค่ะพี่ต้นมันก็เหมือนกับ
ครับ
ชีวิต <laughs> มันก็ตีกลับมันเกิดคำถามหนึ่งขึ้นมาว่า
อ้าว อือฮึ
เดี๋ยวนะ แล้วจะเอาอะไรกิน ขายกิจการไปมันก็ไม่ได้ว่าแบบเราจะเลี้ยงเราไปได้ทุกวันเพราะว่าสิ่งที่เราควรจะมีคือรายได้ที่ต้องเข้ามาทุกวัน
ใช่ครับ
เหมือนเมื่อก่อนมันก็นึกว่าแบบเอ๊ะเมื่อก่อนแค่แบบเปิดร้านเราก็มีเงินเข้าทุกวันเลยนะอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็เลย เหมือนกลับมาอยู่กับความจริงอีกครั้งค่ะพี่ต้นบวกกับตอนนั้น
อือฮึ
ทรายแต่งงานมีน้องพาซินลูกสาวคนแรก
ครับ
ยิ่งเหมือนแบบถูกชกหน้าว่าแบบเฮ้ยตื่น
อืม
ตื่น
อืม
นี่คือความจริงฮัลโหลเงินเงินเงินเลี้ยงลูกยังไงอะไรต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ใช่ๆ
ก็เลยทำให้ทรายต้องกลับมาพบว่า เราต้องมีเงินเข้า แล้วเงินจากรายได้ในการเขียนในช่วงนั้นน่ะ
ใช่
มันก็ไม่ได้แบบหวือหวาเหมือนช่วงก่อนหน้านู้นนะคะพี่ต้นเมื่อแบบย้อนไปอีก10
ใช่ครับ ใช่ครับ
ปีก่อน
จริง
ก็เลยคิดว่าโอเคงั้นทรายต้องกลับมาทำธุรกิจ แต่การเลือกกลับมารอบนี้เรากลับมาในแบบออนไลน์
อา
ซึ่งเราทำก่อนคนอื่น
อืม
ในยุคนี้คือทุกคนทำแบบเยอะแล้วใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับใช่ครับ
ทรายเริ่มตั้งแต่เมื่อประมาณ6 ปีที่แล้ว ก็
ในเวลานั้นมันยังไม่มีใครที่ทำแบบนี้จริงจังใช่ไหมครับ
คือมีแต่น้อยมากค่ะพี่ต้นแล้วคนที่ทำก่อนทรายสัก5
ครับ
ปีก็รวยกันหมดแล้ว
อ้าวโอเค
แต่ว่าทรายต้องห่างเขา5 ปีนะ
อาๆ
ใช่ค่ะ ก็เริ่มทำแล้วก็ปรากฏว่าดีมากเราก็ใช้แบบความรักในงานเขียนเราอะค่ะลงไปในเพจ
อืม
ค่ะของทรายมันจะเป็นเพจขายเสื้อผ้าเด็กนำเข้า
ครับ
ชื่อ Baby Bohemian คุณแม่ก็จะมาตามอ่านบทความเราก็เอา
อืม
inner ของแม่ลงไปอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นว่า ผลตอบรับดีมากเพราะว่าเขามาอ่านบทความก่อน แล้วเขาก็มาซื้อ
เขา เขาไม่ได้ประเภทมาช็อปปิงอย่างเดียวเขาติดตาม
ใช่ใช่เขาจะเหมือนกดติดตามกด follow เพราะว่าเขาอยากอ่านบทความเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางคนก็ไม่มีลูกสาวแต่ก็มาซื้อให้หลานเพราะเราชอบอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ๆ เออ เออๆๆน่ารัก
ก็พอการกลับมารอบนี้ก็คือมันก็ตอบโจทย์ในเรื่องรายได้เลยว่ามันดีแต่มันก็เจออีหลับเดิมว่า
ครับ
ทรายไม่มีเวลาที่จะเขียน
เออ
เพราะหนึ่งลูกนี่คือเป็น point แรกในชีวิตว่าเราต้องให้ความสำคัญ
ใช่ครับ
สองคือทำธุรกิจควบคู่ไปด้วย ไม่มีพี่เลี้ยงเลี้ยงเองอะค่ะพี่ต้นแล้วก็
อ้อใช่
ตอนนี้คือมี2 คนคนเล็กก็ห่างกันแค่ปีกว่าๆเลี้ยงลูก2
ครับ
คนแล้วแบบตอนนั้นยังไม่มีลูกน้องนะคะยังไม่ได้จ้างพนักงาน
อะฮะ ครับ
ทำเองทุกอย่างกระบวนการออนไลน์คือทำเองหมด
อือฮึ
แล้วหอบลูกเข้าเต้าอย่างเงี้ย
อา
กินนมเข้าเต้าอู้ทำทุกอย่าง
อือ
ก็รู้สึกว่าแบบ โอเคนี่คือชีวิตจริงที่ฉันต้องเลือกว่าฉันจะมาทางนี้แต่งานเขียนนะคะพี่ต้นมันก็คืออยู่ใน
ใช่ ครับ
ชีวิตในจิตวิญญาณเราตลอด
ใช่ครับ
ถามว่าถ้าใจไม่เขียนมีคนถามว่าไม่เขียนเลยเหรอเขียนไม่ได้เลยเหรอบอก ถ้าลองเป็นแม่ลูกสองที่ทำธุรกิจแบบเนี้ย
อืม
และเลี้ยงเองอะแล้วทรายเป็นคนเลี้ยงลูกเองแบบ ขนาดคุณยายอะค่ะคุณแม่ทราย ยังไม่เคยมีโอกาสเปลี่ยนแพมเพิร์สหลานเลย
อ๋อ
ทรายไม่ให้ใครแตะลูกเลยแม้กระทั่งพ่อเขาจะยังไม่ค่อยไว้ใจคือเราเป็นแม่ที่เหมือนแบบห่วงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ ครับ
ก็จะแบบทำเองหมด
อืม
ทำให้แบบ งานเขียนนะคะมันถูกเหมือน เก็บใส่ลิ้นชักลงไปอีกรอบนึง ก็เกิด ความสับสนตีกันข้างในอีกว่าเอ้าแล้วเดี๋ยวฉันขายกิจการไปทำไมวะแล้วฉันแบบ
อา
ฉันกลับมาจุดเดิมไม่ได้เขียนอีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
พอเราได้เป็นแม่ค่ะชีวิตมัน เหมือน set up ทุกอย่างใหม่ว่าไม่เคยต้องการอะไรอีกแล้วนอกจากลูกนอกจากการได้เป็นแม่ต่อให้ถ้าชาตินี้จะไม่ได้เขียนอีกเลย
ครับ
ก็ไม่เสียใจเพราะว่าเป็นแม่
อ๋อ อา ครับ
ค่ะแต่ว่าสุดท้ายมันก็เหมือนกับเวลาที่เรา ใส่อะไรลงไว้ข้างในเราเองอะค่ะโดยที่เราไม่ได้เอาออก ถึงจุดที่มันเต็มมันก็ต้องเอาออก <laughs> ด้วยการเขียนนะคะ
อืมอืม
สุดท้ายก็กลับมาเขียน
อืมสุดท้ายก็กลับมาเขียนนะเออคือผมไม่รู้แหละว่าใครจะเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรืออะไรยังไงผมว่าบางสิ่งเนี่ยกำหนดให้ทรายต้องเขียนต่อให้ต้องเขาเรียกอะไรแวะข้างทางบ้างหยุดบ้างอะไรบ้างวันหนึ่งทรายก็ต้องเขียนนะอืม
ใช่ ถ้าจะเชื่อเรื่องแบบเขียนอยู่ข้างในทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราเขียนอยู่ในตัวเรา
ใช่ใช่ใช่ ครับ
แม้ว่าแบบ Facebook อาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่เราเขียนอะไรตามความรู้สึกแต่ละวันไปเรื่อยๆแต่ว่าสิ่งที่มันอยู่ข้างในจริงๆอ่ะ
ใช่ครับ
เราก็ไม่ได้ออกมาหมด
ใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เอาออกเลยเราจะตายแน่เราต้องแบบอัดอั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องเขียน
ใช่ อาใช่
ในช่วงที่ลูกเริ่มแบบ 2-3 ขวบเนี่ยค่ะก็มีออก
อืม
นิยาย
ครับ
สำนักพิมพ์ณดาที่เป็นของยิปซีนะคะ
อ๋อครับผมครับผม
รวมกับพี่ก้อยปริชาแล้วก็พี่ทิกฤษศิลป์ศักดิ์สิริ
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเรื่องสั้นที่เป็นเหมือนรับเชิญนะคะพี่ต้นของสำนักพิมพ์สำเภา
ครับผม
พบกันในวันเงียบเหงาแล้วก็มีหญิงเร่ร่อนกับหนึ่งข้อความที่ซ่อนอยู่ในมหาสมุทรของสำนักพิมพ์คีรีคำบุ๊ก
อาใช่ ครับ
อันนี้ก็คือเหมือน ขอมาก็เขียนรวมไป
ครับ
ก็เหมือนเราได้แบบ ได้ฝึกอยู่นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ถึงกับลืมไปมากก็ได้กลับมา
อืม ครับครับ
แต่การกลับมาอีกรอบก็คือน่าจะเป็นการที่แบบเขียนเรื่องสั้นฉลามเสือเนี่ยค่ะ
ใช่อ่ะไหนๆก็พูดเรื่องฉลามเสือแล้ว เรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ได้รับรางวัลแล้วก็หลายคนก็จับตามองนะ อยากจะขอให้ทรายช่วยเล่าที่มาที่ไปของเรื่องนี้นิดหนึ่งครับ
ค่ะคือจริงๆเชื่อว่าในงานเขียนของนักเขียนทุกคนมันจะมี อะไรบางอย่างจากข้างในของเราอยู่แล้ว
ครับ
บางเรื่องอาจจะเสริม ลงไปแต่งลงไปแต่ว่า ทรายเองในช่วงแรกที่เขียนงานช่วงเด็กๆอะค่ะพี่ต้น
ครับ
จะเขียนงานเหมือนแนวแบบ surreal นะแนวที่แบบ
ใช่
คิดพล็อตประดิษฐ์พล็อตอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบเราสนุกกับการวางพล็อตแล้วหลอกคนอ่านหรืออะไรก็ตามแต่
ครับ ใช่ใช่
แต่พอเราเริ่มโตเราเริ่มผ่านชีวิตมาถึงแบบครึ่งชีวิต
ครับ
กลับรู้สึกว่า เวลาที่เรานั่งลงทำงานเขียนนะคะเราชอบความรู้สึกที่มันออกมาจากข้างในโดยธรรมชาติไม่ประดิษฐ์
ใช่ ใช่
เราชอบอะไรที่มันพรั่งพรูออกมาโดยที่แบบ มันจะบอกเราเอง
ครับ
ทุกครั้งที่เขียนงานจะเหมือนกับเรายังไม่รู้บรรทัดแรกด้วยซ้ำค่ะว่าเราจะเขียนอะไรมันจะมีแบบประโยคแรกออกมาจากหัวค่ะแล้วว่าเราก็จะ
ครับ
ออกไปตามนั้นเลยซึ่งฉลามเสือก็เช่นกัน
ครับ
วันที่ตัดสินใจว่าส่งก็รู้ว่ามีประโยคแรกที่ดังขึ้นมาในหัวแบบนี้
ครับ
แล้วเราก็โซโล่ไปเลย
อือฮึ
มันเป็นสิ่งที่อยู่ข้างใน มา ถ้าจะบอกว่าการทำงานของใจในช่วงหลังอะค่ะใจชอบทำงานแบบ impressionist คือเหมือนแบบ
ครับ
ทำจาก feeling นะตรงนั้นความประทับใจในตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ฉลามเสือเหมือนกับความรู้สึกที่เราระบายออกมาแบบสดๆตรงนั้นเลยค่ะ
อืม อืม อืม
เป็น feeling ของ มันเหมือนภาพวาดชีวิตเราอะค่ะพี่ต้น
ครับผม
อยากจะบอกว่ามันอาจจะเป็นเรื่องที่ดูพล็อตธรรมดา หรือพล็อตซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียงแต่ว่า เราก็มีวิธีเล่าในมุมของเรา
ใช่
เทคนิคของเราที่อาจจะไม่ได้หวือหวา
ครับ
ไม่ถูกใจบางคนแต่ เราแค่อยากเล่าเรื่องในมุมที่เป็นธรรมชาติแบบที่เราเล่า
ครับ
ความรุนแรงในครอบครัว อำนาจแบบชายเป็นใหญ่ก็เป็นเรื่องที่มันไม่เคยหมดไปอยู่แล้วแต่วิธีเล่าเราจะเล่ายังไงให้แบบ กระทบใจคนและเข้าใจปัญหานี้จริงๆในมุมของรูปแบบของการเล่าอีกแบบ
ครับ
ตัวละครอีกแบบอะไรอย่างนั้นเองค่ะคือเรื่องนี้มันมีความคือสมมติเราพูดถึงความรุนแรงมันก็ดูแบบน่ากลัวใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แต่ต้องการถ่ายทอดให้รู้ว่าในความไม่งามมันมีความงามจากเด็กคนหนึ่งที่ คิดได้
อืม
เองอะค่ะผ่านความรุนแรงในครอบครัวผ่านความไม่รักผ่านความชอกช้ำมาทั้งชีวิต
ครับ อือฮึ
แต่ว่า เราสามารถเลือกได้ที่จะเป็นแบบ ดอกไม้บานโดยที่ไม่ต้องแบบเอาชีวิตไป เจ็บช้ำและกำซวงอยู่กับอดีตหรืออะไรก็ตามนั่นเป็นพอยที่อยากจะสื่อไปถึงคนทุกคนที่อาจจะเจอปัญหาในชีวิตนะคะพี่ต้น
ครับผม
ก็พอเราได้เขียนออกมาเราก็รู้สึกว่า mission เรา complete แล้วอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าเมื่องานมันจบแล้ว
อืม ครับ
ไม่ว่า คือไม่ได้คาดหวังว่าคนจะชอบไหมหรือว่าจะได้รางวัลไหมแต่ว่าเชื่อว่ามันก็คือศิลปะ
ครับ ใช่
ชิ้นหนึ่งที่เราส่งออกไปแล้วถ้ามันมีคนที่มัน connect กับงานของเราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่
มันก็จะทำให้งานมันสมบูรณ์ด้วยตัวมันเองค่ะซึ่งก็ได้รางวัลก็ขอบคุณแล้วก็ดีใจมากค่ะพี่ต้น
ครับผมผมว่านะครับคุณผู้ฟังครับเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องนึงที่เราต้องหามาอ่านครับ เอาละครับตอนนี้เราก็พูดคุยกับทรายพึงเนตรอติแพทย์มาพอสมควรนะครับสุดท้ายแล้วอยากจะฝากอะไรไว้ให้กับนักเขียนนักอ่านไหมครับ
ก็เชื่อว่าวงการวรรณกรรมยังคงมีเสน่ห์เสมอนะคะ
ครับ
แต่เชื่อว่าคนอ่านก็ยังไม่หายไปไหน คนเขียนก็ยังจะเพิ่มขึ้นทุกๆวัน ก็อยากจะให้ช่วยกันประคับประคองให้มันงดงามไปเรื่อยๆ ในรูปแบบของการ นักเขียนก็คงทำงานเขียนของตัวเองต่อไป
ครับผม
นักอ่านก็อาจจะ คือจริงๆทุกวันนี้ งานเขียนมันค่อนข้างหลากหลายขึ้นนะคะพี่ต้นมันไม่ได้มีแค่วรรณกรรม
ใช่ครับ
แล้วก็มองว่าแต่ด้วยความที่เป็นคนทำงานวรรณกรรมมา
ครับผม
คือก็ยังอยากให้พื้นที่วรรณกรรมอ่ะ
อืม
มันขยับขยายกว่านี้ ได้รับการส่งเสริมกว่านี้
ครับ
เพื่อที่เราจะได้แบบนักเขียนจะได้ทำงานอย่าง จะบอกว่ามันไม่ได้แค่เป็นเรื่องรายได้อะค่ะ แต่เป็นเรื่องของความรู้สึกว่า
อ่า
เราได้รับการสนับสนุนนะคะ
ครับผม
จากไม่ว่าจะจากรัฐบาลผู้ใหญ่ในประเทศหรืออะไรก็ตามแต่
ครับเราก็เห็นด้วยอย่างที่สายพูดมาแล้วเราก็เชื่อว่าวันหนึ่งสิ่งที่เราพูดคุยกันมันจะต้องเป็นจริงนะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณคุณพึงเนตร อติแพทย์อีกครั้งหนึ่งนะครับจริงๆอ่ะ
ยินดีค่ะ
ก็ ครับผมจริงๆก็อย่างที่บอกอ่ะเรายังมีประเด็นที่จะต้องพูดคุยกันอีกมากมายเลยแต่ว่าไม่เป็นไรครับนะฮะโอกาสต่อไปเราคงได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งโอกาสนี้ก็ต้องขอบคุณทรายอีกครั้งครับ
ด้วยความยินดีค่ะพี่ต้น
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณทรายนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพนะครับแล้วก็ขอให้เป็นคุณแม่ที่น่ารักของคุณลูกที่น่ารักตลอดไปด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ที่ท่านได้ฟังจบลงไปเป็นรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมอำนวยการผลิตโดยสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยชัยจักรทวยุทธานนท์บันทึกเสียงและดำเนินรายการโดยมีคณิษฐาวชิราภรณ์พฤกษ์และฉัตรชัยคุ้มอนุวงศ์เป็นผู้ประสานงาน สำหรับท่านผู้ฟังที่มีความประสงค์จะสนับสนุนกิจการของสมาคมนักเขียนแห่งประเทศไทยสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 910 9565 หรือที่อีเมล writerassocenter@gmail.com ตามที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอในขณะนี้ กลับมาพบกับรายการ Shine A Light podcast แสงส่องวรรณกรรมได้ใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ